เอาละครับผมแล้ววันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยกับอยู่เกม Minecraft นะครับอ่ะวันนี้ผมมี quest เอ่อที่จะทำก็คือได้ buff Hero of the Village นะครับผมซึ่งมันก็ไม่ยากนะครับการที่จะได้มาแล้วก็ไม่ง่ายด้วย ก็คือก็สำหรับมือใหม่ผมว่ามันยากนะครับผมอ่ะก็การที่เราจะได้มาเนี่ยเราก็ต้องอืมบอกดีไหมเอาไปนว่ากดไลค์กดอ่าแชร์กด Subscribe ก่อนเลยกันนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะเอาละครับผมเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะไว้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 อธิบายในคลิปแล้วกันนะครับว่ามันต้องได้ไงคือมันก็ไม่ยากหรอกครับผมไป let's go โอเคมาแล้วครับอ่าอย่างแรกนะครับเราก็ต้องไปหาเอ่อจะเรียกว่าไงดีเป็นบอสของ Pillager นะครับอืมจะเรียกว่าบอสได้ไหมเป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้ากองโจรเรียกว่าหัวหน้ากองโจรแล้วกันนะครับอ่ะอย่างแรกเราก็ต้องไปฆ่าเพื่อได้ buff อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ buff raid นั่นแหละครับก็เราต้องฆ่าตัวหัวหน้านะถึงจะได้มาก็น่าจะไม่ยากแหละ <laughs> มั้งนะแต่อย่างดีนะที่ผมแบบว่าอัพอัพชุดมาดีอันนี้เป็นเป็นเซิร์ฟเพื่อนนะครับเป็นเอ่อเป็นเหลี่ยมที่เปิดมานะครับผมอ่ะอย่างแรกเราก็หาก่อนเลยดีกว่านะครับว่าอยู่ไหนวะผมไปอ่ะนี่นะครับมันก็จะเป็นเอ่อแคมป์ของพวก pillager นะครับอะไรโอเคลงจอก่อนแล้วก็ใส่ชุดก่อนนะครับผมซึ่งการที่เรามาที่นี่เรามีจุดประสงค์อยู่อย่างหนึ่งครับนั่นก็คือติดสถานะ raid นั่นเองก็คือเราต้องฆ่าตัว pillager กัปตันนะครับถึงจะได้ raid มาเนาะแล้วก็ฆ่าพวกลูกสมุนไปนี่ครับฆ่าไปก็ฆ่าไอเวนเยอะจิ๊บอายเลยหมานี่ก็เยอะโคตรเลยอ่ะนี่ครับผมก็ฆ่าตัวลูกสมุนก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วย pillager กัปตันนะครับก็จะเป็นเรื่องก็คือตัวหัวหน้าของพวก pillager แคมป์เนี่ยครับอ่ะซึ่งก็เจอไม่ยากครับเจอในป่าเอ่อน่าจะง่ายที่สุดละมั้งนะเท่าที่ผมเคยเจอบ่อยนะครับผมอ่ะก็ฆ่านี่ครับเราก็จะติดเป็นสถานะ raid นะครับอ่ะโอเคฆ่าหมดแล้วนะครับทีนี้เราก็ได้สถานะ raid มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าขอดูของไม่มีของนะอ่าที่เอ่อแคมป์นี้มันไม่ค่อยมีของดีหรอกนะครับผมก็นั่นแหละ <laughs> มันไม่มีดีหรอกนะครับอย่างต่อไปนะครับเราก็ต้องหาหมู่บ้านนะครับเพื่อที่จะอืมเรียก raid ออกมานะครับ raid ก็คือแบบว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะอย่างสมมติเราติดสถานะ raid งี้ใช่ป่ะเราไปที่หมู่บ้านเนี่ยมันก็จะเรียกพวก pillager มาเต็มเลยนี่ครับผมมาเป็นระลอกเนาะอ่ะแล้วก็หาหมู่บ้านก่อนเลยดีกว่านะครับโอเคครับผมและตอนนี้เราก็เจอหมู่บ้านแล้วนะครับเอ่อพร้อม raid เรียบร้อย <coughs> ก็แค่อยู่บริเวณแถวหมู่บ้านแค่นั้นเองนะครับก็จะเรียก raid ออกมาแล้วนะครับโอเคใส่ชุดเกราะก่อนเลยนะครับก็เขาบอกเลยก่อนนะครับต้องมีของที่แบบค่อนข้างดีนะครับถึงจะ เอ่อ complete raid นี้ได้นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวนะผมขอ save ก่อนนะครับเพื่อตายนะเพื่อการตายนี่ครับผมจะได้เกิดที่นี่เลย โอเคเดี๋ยวหาบ้านแบบอืม บ้านบ้านบ้านอ่ะบ้านนี้โอเคมีมีมี save respawn point save เรียบร้อยครับผม ทีนี้ครับเราก็จะพร้อมอืมสู้แล้วอ่ะ ก็ฆ่าพวก pillager ตามละลอกครับผมแต่ละลอกนี้ก็จะยากขึ้นเรื่อยๆนะอ่ะขอบอกไว้ก่อนเลย เอาเลยครับผมมันลำบากตรงที่หา pillager เนี่ยเพราะว่ามันจะกระจายนิดนึง <laughs> นะครับแต่ว่าสามารถฟังเสียงได้นะเสียงเอ่อพวกแต่ที่ pillager เป่าเนี่ยครับอันนี้ไงอืมอืมเออเดี๋ยวโหตีไม่ได้ นี่ผมเรียบร้อยเหลือตัวเดียวนะครับเหลือตัวเดียวอยู่ไหนวะ หาก่อนหายากนะครับเวลาเวลาแบบเล่น raid เอ่อภารกิจ raid อะไรเงี้ยมันจะหา pillager ยากนิดนึงนะครับ อ้าวอยู่นี่ไงเฮ้ย หาตั้งนานอีเวนอ่ะเรียบร้อยเรียบเรียบร้อยโอเคเรียบร้อย ละลอกหนึ่งเรียบร้อยแล้วนี่ครับผมขอทิ้งของก่อนอันนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ใช้ละไม่ไม่ได้ใช้เลยเต็มเต็มตู้เลย เต็มหีบเลยอ่ะก็เก็บไปอันนี้ครับผมไม่ใช่เก็บทิ้งนะครับ อ่าเตรียมพร้อมระลอกสองนะครับหรือ raid สองนั่นเองนี่ครับรู้สึกว่าจะมีประมาณสี่ไม่ก็ห้า raid นี่แหละครับอ่ะ โอเค ได้ยินเสียงแล้ว อยู่ไหนเอ่ยขอหาก่อนนี้ครับ คือเอาง่ายๆครับฟังจากเสียงนะครับจะรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับอ่า อันนี้ไงเนี่ย อืมโอ้โหครั้งนี้ก็จะมีตัวขวานมาด้วย โอเคโอเค อืมเรียบร้อย เหลืออีกสองตัวครับ หาต่อ หาโคตรยาก หาต่อมันอยู่ไหนก่อน ขออนุญาตหาแบบมันหายากนะครับ เอ่อ อยู่ไหนวะ คือต้องฟังเสียงไอ้แต่ก็ได้เนี่ยก็ง่ายสุดแล้ว การที่จะหามาเนี่ยฟังแต่ดีกว่านี่ครับง่ายสุดแล้ว เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงจากทางนี้อันนี้ไงเจอแล้วเจอแล้ว อืมหาตั้งนาน เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอเคสวย เออ เหลืออีกตัวหายากแล้วอ๋อลืมบอกนะครับพวก villager พวกนี้ก็ drop เอ่อ emerald นี่ครับ emerald ก็ถือว่าดีเลยนะครับแล้วก็ drop หนังสือ drop crossbow drop คือคือ drop เยอะเยอะนะอ่ะ pillager drop เยอะนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีเลยนี่ครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยขออนุญาตหาก่อนนี่ครับ ตอนท้ายเราจะมาสรุปอีกทีนะครับว่าเราได้อะไรมาบ้างนี่ครับผมแต่ตอนนี้ขอหาแป๊บนึงมันหายากจริงๆ หาแบบ โอ้ยเนี่ยใช่ป่ะอันนี้ไง อืมอยู่นี่เองอืมหาตั้งนานโอ้ขอบใจนายมาก iron golem ถ้าไม่ได้นายเราคงหาเป็นชาติเลยอ่ะโอเค raid ต่อไป raid ที่สี่ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด raid ที่สี่นี่ครับผม โอเคเตรียมตัวสำหรับ raid ที่สี่ครับผมเตรียมตัวเดี๋ยวนะขอดูเอ้ยกดผิดไอ้ฮัมกดผิดโทษทีครับ อ่าโอเคอุ้ยมีต้นนั้นด้วยมาอยู่ไหนประมาณตรงนี้ป่ะ น่าจะตรงนี้อ่ะนี่ไง มาสิมาสิมาสิเออมาสิมาสิมาสิ <laughs> มาสิอยู่ไหน อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกเอ้ยยังไงโอ้ย ควายธนูไม่ใช่ <laughs> ควายธนูเอ้ยฆ่าก่อน เออโอเค โอ้ตายสิตายสิตายสิ โอ้ยตายยังไงวะเออ โอ้โหก็เป็นตัวที่อึดนี่ครับตัวควายธนูเนี่ย อึดมาก นี่ตัวอยู่ไหนอันนี้ไงเจอแล้ว มานี่อ้าวยิงไม่โดนเอ้ยไม่ใช่ทิ้งไม่โดน เรียบร้อยโอเคหมดแล้วต่อไป raid ที่เท่าไหร่วะลืมลืมแล้วช่างมันเถอะ เอ่อ raid ที่ห้าหรอไม่แน่ใจขอดูก่อนแต่จะมืดด้วยว่ะ เดี๋ยวนะ protect หนึ่งทิ้งไปไม่เอาไม่ใช่ มัน protect เอ้ยไม่ใช่มัน <coughs> มันอะไรวะมัน raid ที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วอ่ะ ก็เป็นนักกันนายเองเลยครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวนะจะมืดด้วยว่ะ raid นี่ก็มาแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหน ข้างหน้าปะ อันนี้ไง เจอแล้วเจอแล้วมีแม่มดด้วยนะครับ raid นี้ อันนี้ยังไม่ raid สุดท้ายนะน่าจะลอง raid สุดท้ายเอ้ยโอ้ย มันเล็งยากยิงยาก วันนี้ มานี้ มานี้ไอ้หนุ่มโอ้โหไม่หนุ่มแล้วแหละ <laughs> คิดว่าแก่แล้ว แล้วก็มาตัวต่อไป มาโอเคเรียบร้อยผมเดี๋ยวนะแม่มดอยู่ไหน แม่มดแม่มดอยู่ไหนแม่มดนี่ตัวอันตรายเลยนะครับ แม่มดเออนี่ไง เรียบร้อยหนึ่ง สองต้องรีบเข้าโอ้โหไม่ทันว่ะโดนพิษเลย คือแม่มดเนี่ยแนะนำให้ใช้ อาวุธระยะไกลไม่ก็รีบวิ่งเข้าชาร์จอย่างไวเลยนะครับก่อนที่มันจะ ปาแก้วพิษใส่เราขวดพิษใส่เราเนี่ยครับ อืมติดสถานะเลยโอ้มืดว่ะนอนก่อนดีไหม เหลืออีกสองตัวนะเอ้ยผีมาผีมาแล้วอันนี้ก็ผมลง mod ด้วยนะครับมันก็เลยมี mod อะไรแปลกๆมาด้วยอย่างที่เห็น นะอ่ะนอนก่อนละกันนะครับ นอน นอนโอเคตื่นแล้วนะครับไป let's go ต่อครับผม อยู่ไหนกันจ้าอยู่ไหนกันจ้า อยู่ไหนกันวะ นั่นไงเจอแล้วอืมเรียบร้อยแม่มดน่าจะหมดแล้วนี่ครับน่าจะมีประมาณสามตัวนั่นแหละ โอเค อืมอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน เหลืออีกตัวเดียวเนี่ยเดี๋ยวนะผมขอทิ้งก่อนมีอะไรเนี่ย มีอันนี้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 นี่ทิ้งไป โอ้ Fire Protect สี่ Impaling ห้า Power สี่อันนี้อะไรอ่ะ Using สี่ Power สี่ Loyalty สาม Quick Charge สองอันนี้ทิ้งไปไม่ใช่ โอ้ก็ตะประมาณนี้เลยเนี่ยเอ้ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไง อ๋อ raid เมื่อกี้หมดแล้วเหรอเอ้า อ๋อเออมือเออใช่หมดแล้วโอ้ยมืออะไรเนี่ยอันนี้เป็น raid สุดท้ายแล้ว raid สุดท้ายแล้วโอ้ยจะตายแล้วจะตายเอออย่าเพิ่งเฮ้ยจะตายทำไมกูไม่ติดอ่ะ มึงก็ไปติดช่วยด้วยช่วยด้วยเออดีนะยัง save ทันอ่ะเออไม่ใช่ save ทันก็ save ไปแล้วแหละนี่ครับ โอเค เดี๋ยวนะผมกดบล็อกได้ไหมเนี่ย ก็ใส่โล่อยู่เนี่ย อ่าได้ได้ได้โอเคโอเค อันนี้คือผมเล่นใน iPad นะโอ้ยตกใจ โอเค ต่อต่อเมื่อกี้เราพลาดเล็กน้อยนี่ครับ นี่ไงทำอะไรบนหลังคา เรียบร้อย Evoker อยู่ไหน Evoker อยู่ไหน เจอแต่ควายธนูมาควายธนู <laughs> เอาควายธนูก่อนโอ้ยมีสองตัวมีสองตัวไหวไหวชิวโอเค บอกแล้วว่าไหวนี่ครับโอเคอยู่ไหนกันอีกก็จะเหลือประมาณอีกสี่ห้าตัวป่ะ เอ่อ อันนี้ไงเจออีกตัวอืม อืมมันก็จะมีขี่ด้วยนะ <laughs> มันก็จะมีขี่ควายเหมือนกันนะครับ เรียบร้อยโอเคตาย ทีนี้ก็เหลือสองตัวครับผม เดี๋ยวนะทิ้งก่อนทิ้งไม่ใช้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 เยอะเกินไปแล้วที่ว่ามีเยอะแล้วไม่ต้องการ arrow ก็ไม่ใช้มีเยอะแล้วเหมือนกัน โอเค เหลืออีกสองตัวครับ mob อ่า mob remaining สองนี่ครับ อยู่ไหนกันก่อน ตอนนี้หา Evoker Evoker อยู่ไหน เจอ Evoker หรือเจออีกตัวกันเนี่ย โอ้ยโอ้ย เล่นหลังเล่นหลังเหรอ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 เกือบตายเออจะไปไหน มานี่ไอ้หนุ่มมานี่นี่เรียบร้อย นี่ Evoker ก็จะ drop เป็นนี่ครับผมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัวหนึ่งนะทิ้งอันนี้เพิ่งเดี๋ยวไปก่อน เอาทิ้งไปก่อน โอเคทิ้งไปแล้วต่อไปแล้ว อ่ามันก็จะ drop นี่ครับ Totem of Undying นี่ครับ ก็คือเวลาเราเลือดน้อยแล้วแบบเราตายเนี่ยมันก็จะ เหมือนฟื้นคืนชีพแบบประมาณนั้นนะครับก็ดีเป็นอาวุธที่ไม่ใช่ดิเป็นไอเทมที่ดีนะครับไอเทมที่ดีเนี่ย การตายเรียกว่าการตายก็ได้อะ โอเคเหลือตัวสุดท้ายผมขอหาก่อนนะ มันมันอยู่ไหนวะ ก็หา หายากจริงๆเลยเวลาเล่น quest เนี่ย อืมหาแป๊บหนึ่งนะครับ อยู่ไหนเนี่ย อืมอ่าเจอแล้วนี่เรียบร้อยโอ้ทีเดียวเลย อ๋อเนี่ยครับผมเราก็จะได้เป็น buff Hero of the Village แล้วนะครับนั่นก็คือฮีโร่ของหมู่บ้านนั่นเองนะครับประมาณว่าเราก็ปกป้องหมู่บ้านนั่นเอง นะโอ้ยเป็นเรื่องดีเลยนี่ครับสิ่งที่เราได้มา โอ้โหก็ โอ้โห โอ้โหโอเค ได้ของดีนะครับ บอกเลยนะครับว่าได้ของดีได้สมุด enchant ได้นู่นนี่นั่นนะครับโดยเฉพาะ emerald นี่ก็เยอะนี่ครับ อ่ะโอเคนี่นี่คือทั้งหมดของ อ่าการสู้กับ raid นี่ครับก็มีมีประมาณ สี่ห้า ละลอกนี่ครับแต่ละลอกก็ไม่เหมือนกันเนาะอ่ะต่อไปนะครับผมจะให้ดูนะครับว่า buff นี้สามารถทำอะไรได้บ้างนี่ครับ นี่ครับ Hero of the Village นี่ครับมันจะขึ้นประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ buff นี้นะ buff นี้ขึ้นประมาณ สี่สิบ นาที นี่ครับต่อไปนี่ครับนี่เมื่อเรากด trade ไปที่ Villager นี่ครับมันจะเป็นการลด อ่าถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆมันคือลด สินลดอ่าราคานะครับลดนู่นนี่นั่น ก็จะ trade ได้ง่ายขึ้นไม่ต้องแบบว่าใช้เยอะนะครับใช้น้อยลงนะครับถือว่าเป็นเรื่องดีนี่ครับ โอเคก็คงมีประมาณนี้นะครับสำหรับการ raid นี่ครับเอาละครับแล้วเป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับภารกิจ raid ของเรานั่นเองหรือการได้ buff Hero of the Village นี่ครับก็ อืมเรียกได้ว่ามีของก่อนดีกว่านะครับเราค่อยทำจะดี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 นะครับจะดีจริงๆนะอ่ะไม่งั้นไม่มีของนี่ก็ยากนะครับเพราะว่ามันมันคือมันมันโหดจริงนะครับพวก pillager นี่ครับมันโหดจริงนะครับอ่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับก็ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมคลิปหน้าใครอยากให้ทำอะไรอีกก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมไปเจอกันคลิปหน้าเออบ๊ายบายบ๊ายบายครับผม